ปวดใจดังไฟสุมทรวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์
สื่อท่องเที่ยวระดับโลก Lonely Planet ยกให้ภาคใต้ของไทย ติด Top 10 ภูมิภาคน่าเที่ยวที่สุดในโลกปี 2024 เป็นข่าวน่ายินดีสำหรับการท่องเที่ยวไทยอีกครั้ง เมื่อสื่อท่องเที่ยวชื่อดังระดับโลก Lonely Planet จัดอันดับจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดในปีหน้า ซึ่งภาคใต้ของไทยติด Top 10 ในหมวดภูมิภาคที่น่าเที่ยวที่สุดในโลกในปี 2024 สัปดาห์ที่ผ่านมา สื่อท่องเที่ยวเก่าแก่ที่ได้การยอมรับระดับโลกอย่าง Lonely Planet ได้เผยรายชื่อจุดหมายท่องเที่ยวที่ดีที่สุดของโลกในปีหน้า หรือ Best in Travel 2024 โดยในปี 2024 สื่อดังได้จัดประเภทจุดหมายการท่องเที่ยวออกเป็น 5 หมวดได้แก่ ประเทศภูมิภาคเมืองจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน และสถานที่ท่องเที่ยวสุดคุ้มค่า ประเทศน่าเที่ยวที่สุดในโลกประจำปี 2024 ได้แก่ มองโกเลีย อินเดีย โมร็อกโก ชิลี เบนิน เม็กซิโก อุซเบกิสถาน ปากีสถาน โครเอเชีย และเซนต์ลูเซีย เมืองน่าเที่ยวที่สุดในโลกประจำปี 2024 ได้แก่ ไนโรบี เคนยา ปารีส ฝรั่งเศส มอนทรีออล แคนาดา มอสตา บอสเนีย ฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา มาเนา บราซิล จาการ์ตา อินโดนีเซีย ปราก เช็ก อิตเมีย ทูเคีย แคนซัสซิตี้ รัฐมิสซูรี สหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตาม หมวดที่เกี่ยวข้องและเป็นข่าวน่ายินดีของประเทศไทยมากที่สุดคือภูมิภาคน่าเที่ยวที่สุดในโลกประจำปี 2024 เพราะภาคใต้ของไทย Southern Thailand ติดอันดับอยู่ในหมวดนี้ Lonely Planet ระบุเหตุผลพร้อมอธิบายความโดดเด่นภาคใต้ของไทยไว้ว่า ยินดีต้อนรับสู่อีกภูมิภาคหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งมีมัสยิดวิจิตรงดงาม และมีศาลเจ้าอันลึกลับที่ซึ่งมีเสียงสวดมนต์อันไพเราะพร้อมเสียงระฆังของวัด ภาคใต้ของประเทศไทยยังเป็นที่ตั้งของชายหาดอันเงียบสงบยาวหลายกิโลเมตร มีหมู่บ้านชาวประมงแบบดั้งเดิมและอุทยานแห่งชาติที่สวยงามปกคลุมไปด้วยผืนป่า มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายศตวรรษ มีอาหารฮาลาลที่เป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งเกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทย มาเล และอินโดถึงเปอร์เซียเป็นเวลาเนิ่นนานหลายศตวรรษ สำหรับภูมิภาคอื่น ๆ ในโลกอีก 9 แห่งที่ติดอันดับในหมวดเดียวกันนี้ได้แก่ Western Balkans Trans-Dinaric Cycling Route คาบสมุทรบอลข่านตะวันตก แคนการูไอแลนด์ ออสเตรเลียตอนใต้ ทัสคานี อิตาลี ดอนิกอล ไอแลนด์ เพสเวสโค สเปน สวาฮิลิโคส แทนซาเนีย มอนแทนา สหรัฐอเมริกา เซอร์เฟเดลิโอแกง ออสเตรีย ฟาร์นอร์ท สกอตแลนด์